สวัสดีค่ะ ปังปอนปังปอนยกแขนน้ำนะ
ว่าไม่ค่อย
สู้ตายสู้ตาย
โอเค
โอ้แจ๋วค่ะ
ไม่ค่อยมีแบบว่าด้านไอทีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเขาจะว่ามันผิดผิดระเบียบ
อันนี้ปังปอนฉีดวัคซีนไข้ วัคซีน
หมวกเบิกอะไรก็ไม่ได้ใส่
โควิดจ้า เข็มแรกนะคะ อันนี้เป็น
แต่ว่า
อะไรคะ
ซีโนแวคเข็มที่หนึ่งค่ะ
ซีโนแวคเข็มแรกค่ะ
ต้องสังเกตอาการถ้ามีอาการไข้ปวดตามตัวเวียนหัวปวดแบบปวดหัวปวดศีรษะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอยาพารากับคุณอาใช่ไหม
เป็น คุณอาค่ะ
เออคุณอาก็ได้นะกินได้ส่วนใหญ่มันจะมีอาการแบบยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงแหละคุณอาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคนมีอาการแพ้รุนแรงมีพวกอาการแบบว่า
จ้า ค่ะ ค่ะ
อ่อนแรงเพิ่ม
จั่งใดหลังจากฉีดวัคซีน วัคซีนอันโควิด เข็มแรกมีอาการแบบใดวะ
บาย
เออสบายว่าซั่น
บ่เจ็บบ่ปวดดอก
โอเค เอาเป็นจั่งใดเมื่อกี้ปอนเว้าเอาไว้ฟัง
มัน
ความรู้สึกความรู้สึกเข็ม
เข็ม ความรู้สึกความ
เปิดเปิดเปิดไหล่ซื่อๆเปิดไหล่โซ่อันนั้นซื่อ
ความรู้สึกของของ ถอดแล้วอัน
ๆเอาคือถอดออกเร็วแท้ มันบ่มันบ่มีเลือดออกแล้ว
โอ้ยมัน
อ่านั่นปานเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องอ่าเอาลงบัดนี้เอาลง
มัน
เพิ่นน่ะปิดไว้
ความรู้สึกมา
สำลี
มันมันเข็มเข็มมันจิ้มเข้าไปจื
อืมความรู้สึกเพิ่น
ด แต่ว่ามันมันมันบ่ได้โดนโดนโดนเนื้อ ด้านข้างของเข็มเด้
อืม
มันมันฉีดเข้าไปจืด เข้าใจบ่
อืม
แล้วมันจะเป็นออกเย็นๆคือคือตรงกัน เข็มน่ะ
เออเออเออ
เข็มมันจะออกเย็นๆแบบ
เออเย็นๆตัวเพิ่นเอาแอลกอฮอล์ทาก่อนแล้วเพิ่นก็ฉีด
บ่รู้ว่าถูกแอร์หรือถูกหยังนี่ล่ะ
เออเออ เออเออ
มันฉีดเข้าไปมันฉีดเข้าไปว่า
พอฉีดก็เป็นจั่งใด
ฉีดเข้าไปมันเย็นมันจะเย็นปึ๊บเย็นเย็นเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็เข็มมันก็ ทะลุเข้าไป
อืม
พุ่งปู๊ดเข้าไป
อืม
แล้วทีนี้ บ่รู้สึกเจ็บบ่บ่รู้สึกบ่รู้สึกเจ็บอันตรง
ตรงที่ฉีด
ตรงอันรอบรอบอันรูรู
รูเข็ม
รู รูเข็มรูที่ว่าอันเข็มแทงเข้าไปเดะ
ฉีด อาๆอาๆ
มันบ่ได้ถูกมันมันบ่ได้ถูกกัน ตรงวงวงอัน
อืมๆๆ
รอบนอก
อืมๆๆ
ของที่ว่า เข็มมันแทงเข้าไปเดะ
อืมๆ
นั่นล่ะมันเลยบ่ปวด
เออความรู้สึกของเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟัง
นั่นล่ะมันเหมือนเหมือนมันลอยเข้าไปแหม
อืม
ความรู้สึกมันลอยเข้าไป
อันนี้อันอันนี้ต้อง
มันมันบ่ได้โดนโดนโดนเนื้อด้านด้าน
อืม อันนี้ปอนต้องรออีกประมาณจักสิบนาที หมอเพิ่งออกไป ได้ประมาณสิบยี่สิบนาที เขาเรียกว่าดูอาการ ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นกำลังโม้ให้อาอ้อยฟังอยู่
อืม อิหยังมันก็
บ่แม่นดอกเพิ่นเว้าเพิ่นเว้า อันตอนเข็ม ตอนหมอฉีด ใส่ไหล่เพิ่นน่ะเพิ่นอธิบายให้อาอ้อยฟัง เดี๋ยวนี้กำลัง
อิหยังอิหยังมันก็กินมันบ่ได้ดอกฮอดเด้
อืม เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง ที่อาอ้อยอาอ้อยสินั่งเบิ่งผลว่ามีอาการข้างเคียงจั่งใดคุณหมอบอกให้อาอ้อยเบิ่ง
มัน มันเป็น ฉีด แต่ถ้าเป็นผู้ถ้าเป็นผู้อื่นนะถ้าฉีดเข้าไปมันจะเป็นแบบปวดแขนปวดหยังบ่
แม่นแม่นเออแต่นี่เรา
แต่แต่ผู้นี้เพิ่นเพิ่นฉีดเข้ามา
หมายหมายความว่าคุณหมอฉีดนิ่มบ่รู้สึกหยังแม่นบ่
อืมเข็ม
อ๋อ
คือจั่งใดล่ะ
อ๋อเพิ่นบ่รู้สึกหยังเลยคือ
คือ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยฉีดมือหลายอย่างนะปังปอนเวลาไปนอนโรงบาลเพิ่นสิเก็บ
จั่งใดวะ เข็มเข็มเข็มมันเข็มมันบ่มันบ่โดนมันบ่โดนไอ้รอบรอบอันอันหยังก็ผิว
ผิว
ผิวเนื้อเดะ
เออเออเออ
ผิวเนื้อแขนน่ะ
อืมอืม
แบบว่าแทงเข้าไปจื๊ดเข้าไป
อืม
เหมือนเหมือนมันลอยเข้าไปไหม
อืมอืมอืม
เข็มเหมือนเข็มมันลอยเข้าไปเลยอะ
เออคุณคุณคุณหมอเพิ่นมือเบาเพิ่นฉีดน่ะ
เออล่ะบ่
เออหมายความว่า
บ่รู้ว่าบ่บ่หนักบ่หนักบ่รู้
เออแต่ว่าความรู้สึกของปอน
แต่ว่า เออเหมือนเข็มมันลอยเข้าไปปื๊ดทีเดียวเลย
เออเออเออ
มันมันบ่ได้โดนผิว
อืมผิวหนัง
รอบรอบข้างไง
เออความรู้สึก
อันมันเป็นมันสมมุติว่ามันเป็นเป็นแผลโล่งๆบ่
เออเออ
แล้วเรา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 จิ้มจิ้มเข้าไปน่ะ
อืม
มันสิโดนแผลรอบข้างบ่
อืมอืม
แต่อันนี้มันบ่โดนเลย
อืม
มันจื๊ดเข้าไป
อืมอืม
แทงเข้าไป
เหมือนมันทะลุจืดเข้าไปซื่อๆ
เออ
ความรู้สึกเพิ่น
แบบลอยล่องล่องล่องลอยเข้าไปซื่อ
อืมอืมอ่าบัดนี้อาอ้อย
มันบ่เจ็บบ่หยังเลย
เออบัดนี้คุณหมอให้อาอ้อยเบิ่งอาการปังปอนไปหลังฉีดยานะคะเดี๋ยวนี้ก็ได้
แต่บัดนี้มันก็มันจะออกแบบเย็นๆเข็มน่ะ
อืม
เข็มมันจะออกเย็นๆดอกเย็นเย็นเย็นวาบแบบนึง
อืมอืมอืม
แทงเข้าไปแล้วก็ร่องรอยเข้าไปเลย
อืมอืม
เข็ม
ความรู้สึกของเพิ่นอืมนะเดี๋ยวเบิ่งอาการไปก่อนแต่ว่าคุณหมอก็บอกให้เบิ่งช่วงฉีดวันแรกวันที่สองไปมื้ออื่นก็วันเสาร์คุณหมอคุณหมอเพิ่นเลยบอกว่าให้ดูผู้ป่วยใกล้ชิดแหน่
แต่ตั้งแต่อันป่วยมานี่
อืม
ไอ้ที่ว่าผ่าไปผ่านิ้วเนี่ย
อืม
เจ้าของนี่เวลาเว้าออกมาเนี่ยเว้าบ่ค่อยสุดเสียงปานใด
เออแต่เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใด
เริ่มเมื่อยเว้ยโอ้
แต่เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใด
ฮะ
เดี๋ยวนี้เมื่อยบ่หรือจั่งใดหรือจั่งใด
มันก็ธรรมดาล่ะแต่ว่าเวลาเว้าโดนโดนแบบเว้าโดนโดนเออเว้าเว้าโดนโดนนานนานแบบนานนานนานไปก็บ่ค่อยพักบ่ค่อยหยังอะ
มันเมื่อย อืมอืม
เออแล้วมันก็จะเริ่มแบบบ่ค่อยสุดเสียงอะเว้า
อืม
บ่ค่อยสุดสุดสุดเสียงออกมาเลย
อืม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 ก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
โอ้ตั้งแต่ผ่านี่แหละ
อืม เดี๋ยวบัดนี้ต้องเบิ่งอาการปังปอนนะรู้สึกปวดหัว เป็นจั่งใดต้องบอกอาอ้อยทันทีเลยเข้าใจบ่
อืม
มีอาการบอกเลยคือคุณหมอบอกน่ะ อาอ้อยปอนเจ็บแขนอาอ้อยปอนปวดหัวรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว
แต่ว่าได้แต่แต่ว่าได้อยู่เด้คะแนนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
เออว่าคะแนนใด
บ่
อืม
ไปแดงมาปึ๊บ
อืม
ยังมันยืนนี่นะ
อืม
เพิ่นหันหน้ามาหาบอดปึ๊บ
เออ
เพิ่นมึงหน้าบอดปึ๊บ
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยังไม่แก่เลยอายุยี่สิบเก้าปียังหน้าเด็กเลยกูมาคำอยู่แล้ว มาคำอยู่แล้ว มาคำอยู่แล้ว
ยี่สิบเก้าปีแล้วเด้ปอนน่ะเออยังไม่แก่เลย
เขาเออเขาว่าโอ้ยี่สิบเก้าปีแล้วยังยังหน้าเด็กอยู่เลยว่าจ้าว่าถูกใจกูครับอยู่แล้วมา แม่งเพื่อนเพื่อนว่าโอ้หนาก็เถ่าเลย กูอยากลองเลยมา
คุณหมอเว้าถูกใจ อายุยืนขึ้นไปหลายปีเลย
เออ ว่าขนาดเด็กแท้ปะ
ยี่ ยี่สิบเก้าปีแล้วพี่น้อง ปีหน้าก็สามสิบแล้วเด้อ อ่าปังปอนสู้ๆอ่าให้กำลังใจ
อืม
อ่า ผู้ที่เปราะบางคือปังปอนนะคะ อ่าปังปอนได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะคะ ฉีดของอีหยังของอีหยังหูไป
ถือใจ ฮะ ซี
ซีโนแวค
ซีโนแวค
เออเข็มแรกนะคะ ปังปอน แต่ว่าเห็นคุณหมอว่าเข็มเข็มที่สองสิฉีดแอสตราให้ว่าซั่น เห็นนั่นหมออยู่อนามัยบอกอาอ้อยนะ อ่ะวันนี้ขอให้ปังปอนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เป็นอะไร เราจะฉีดเข็มที่สองต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ